สวัสดีค่ะพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาล่ะคลิปนี้นะเราจะมาใน topic ที่ว่า ความคิดถึงของเรามันเท่ากันไหมอะเราคิดถึงเขาแต่เราก็อยากจะรู้ว่าเขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่า บางคนอาจจะบอกบางคนอาจจะไม่บอกนะคะ ทีนี้เราก็อยากรู้ว่าไอการที่เขาบอกเราว่าเขาคิดถึงเราเนี่ยมันคิดถึงจริงไหมนะแต่ไอการที่เขาไม่บอกเราว่าเขาคิดถึงเราเนี่ยแล้วลึกๆเขาอะคิดถึงเราหรือเปล่าอะมาดูกันนะคะ ความคิดถึงของเรามันเท่ากันไหมเป็นพลังงานโดยรวมนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครค่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพื่อนๆที่บ้านเขียวหรือสแกน QR Code ได้เลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นนะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร Knight of Wands ค่ะ Queen of Swords นะคะ แล้วก็ Seven of Swords เวลาคุณทำอะไรอ่ะคุณจริงจังมากนะคะ คุณมี passion กับสิ่งสิ่งนั้น และคุณก็มีอีโก้ในตัวค่อนข้างสูงด้วยนะ คุณมีอีโก้ในตัวนะ คุณรู้ตัวหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะ แล้วเป็นคนที่ชอบจะเอาชนะด้วย ลองไปถามตัวเองซิว่าจริงหรือเปล่า ว่าเป็นคนที่ชอบเอาชนะ หรือถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือคุณไม่ชอบคนโกหก คุณเกลียดคนโกหกมากๆ คุณชอบความจริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายนะคะ คุณชอบความจริง ขอให้พูดจริงออก ขอให้พูดความจริงออกมาเหอะ อะไรเงี้ย รับได้ทุกอย่าง รับได้หมด อะไรเงี้ย พลังงานที่เห็นนะคะจะมีธาตุไฟและก็ธาตุลมค่ะ อ่ะ มาดูพลังงานของเขากัน พลังงานของเขาเป็นอย่างไรคะ Three of Cups ค่ะ Page of Pentacles และ ว้าว The Strength ค่ะ ที่รัก เขานะ เอาหัวใจทั้งดวงเนี่ย หยิบยื่นให้กับคุณแล้วดูดิ ยื่นหัวใจน้อยๆเนี่ยมาให้คุณละนะคะ นะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง เขามองว่าคุณเป็นคนแกร่งนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขามองคือคุณเป็นคนที่แบบดึงดูดเขาได้ดีมากๆนะ เขารู้สึกว่าเขาได้เจอ คนที่ใช่อ่ะ นะ หรือว่าการที่คุณกับเขามาเจอกันอาจจะมีคนแนะนำให้รู้จักกันก็ได้นะคะ พลังงานที่เห็นนะจะมีธาตุน้ำ ธาตุดิน และธาตุไฟจ้ะ อ่ะ มาดูกันซิว่าความคิดถึงของเราเนี่ยมันเท่ากันไหม Five of Pentacles นะคะ Page of Swords ค่ะ The Moon Ten of Cups ค่ะ และ Ten of Pentacles เท่ากันค่ะ มีความคิดถึง มีความกังวลนะคะ มีความคิดถึง มีความกังวล มีความห่วง มีความหวง นะคะ ไม่อยากให้ใครมายุ่ง ไม่อยากให้ใครมาตอแยนะ ไม่อยากให้ใครเข้าใกล้เราเลยด้วยซ้ำนะคะ นะ สรุปแล้วนะ ความคิดถึงเท่ากันค่ะนะคะ เขาคิดถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขา คุณรักเขา เขาก็รักคุณ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หากชอบคำทำนายนี้ก็น้อมรับกลับไปเลยนะคะ นะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆกับแม่หมอค่ะสำหรับบ้านแดงนะคะ ฝากสับตะไคร้นะคะ และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ บ้านฟ้าฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนอ้อก่อนจะลาจากกันไปขอฝากไว้ท้ายคลิปสักนิดหนึ่ง นะฝากถึงคนบางคนนะคะ ที่เม้นมาถามแม่หมอว่า ทำคลิปแต่ละคลิปเนี่ย ได้จัดไพ่เรียงไพ่ไว้แล้วใช่ไหม จับไพ่ไว้แล้วใช่ไหม ฮัลโหล สับไพ่ก็เห็นเนาะไม่ว่าจะเป็นในไลฟ์หรือในคลิปนะคะ ทุกคนจะเห็นอยู่แล้วว่าแม่หมอสับไพ่แล้วหยิบไพ่สุ่มขึ้นมานะคะ ไม่มีเวลาค่ะ เอาตรงๆนะ เวลาทุกวันนี้แทบจะพักยังไม่มีเลยค่ะนะ ไม่มีเวลาที่จะมานั่งแบบ เอ้ย ฉันจะเอาเรื่องนี้นะ ฉันจะเอา topic นั้นนะ ฉันจะเอา topic นี้ เดี๋ยวเราขอเรียงไพ่มันสวยงามก่อน พอไม่แหลมขนาดนั้นนะคะ นะ คือจริงๆอ่ะแม่หมออ่ะไม่อยากจะเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ แต่ การที่คุณมาถามแบบเนี้ย มันมีมารยาทแล้วหรอ มันน่ารักแล้วหรอ มันผ่านกระบวนการความคิดแล้วหรอ คุณถึงมาถามแบบนี้ อย่าดูถูกอาชีพของใคร ถ้าคุณไม่ได้สามารถที่เหาะเหินเดินอากาศได้นะคะ แม่หมอร่ำเรียนมา แม่หมอ ฝึกฝนตัวเองมา ไม่มีความจำเป็นค่ะที่จะต้องมานั่งทำ topic แล้วก็ต้องมาแบบ อุ๊ยฉันจะต้องจัดเรียงไพ่ให้มันสวยงาม คลิปไหน ไพ่ออกมาดีมันก็คือดี คลิปไหนไพ่ออกไม่ดีก็คือไม่ดี แค่นั้นเองนะคะ แต่อย่าดูถูกอาชีพคนอื่นนะคะ นะทำตัวน่ารักน่ารักนิดนึง สังคมให้อภัยคุณได้นะคะ ก็อยากจะฝากเตือนนิดนึงก่อนจะถามอะไรใครไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ให้มันผ่านตรงนี้ก่อน ก่อนจะถามนะคะ ใช้วิจารณญาณเยอะๆนะคะ สำหรับแม่หมอสาบานได้เลยว่าไม่เคยวางไพ่ ไม่เคยจัดเตรียมไพ่ไว้ก่อน นะคะ สับไพ่เห็นเห็นสดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทำคลิปอ่ะฝากไว้เท่านี้แหละนะคะ รู้ตัวแหละเนาะว่าเป็นใครคนไหนก็ ช่วยมีมารยาทนิดนึงนะคะ เอาละฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเป็นค่าครูค่ะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย